อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับ เช้าวันนี้ด้วย ดอกกระเจี๊ยบครับ <laughs> กระเจี๊ยบนี่เป็นกระเจี๊ยบแดงนะครับ เป็นพันธุ์ต่างประเทศไม่ใช่พันธุ์ไทย ถ้าพันธุ์ไทยนี่ลูกเขาจะป้อมกว่านี้ สีจะ ไม่เข้มอย่างนี้นะครับ กระเจี๊ยบเนี่ย ปลูกง่ายครับ ขึ้นได้เยอะเลย สภาพดินอะไรก็ขึ้นได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่อง สภาพดินไม่ดีขอแนะนำนะครับ เป็นกระเจี๊ยบ อันนี้เราปลูกไว้ มีน้องคนหนึ่ง น้าที่เขาทำงานอยู่ ที่หนึ่งครับเขาเอาเมล็ดพันธุ์มาให้ เอาต้นพันธุ์มาให้ สองต้นแล้วเราก็ปลูกไว้ต่อมาก็ขยายได้ขนาดนี้ ต้องขอบคุณน้าคนนั้นด้วยคือน้าเบนครับ เราก็จะได้พันธุ์นี้มา มองอีกมุมหนึ่งครับ นี้เราก็ จะเก็บพันธุ์ต่อไป แล้วก็นำมาทำเป็น เครื่องดื่มน้ำกระเจี๊ยบครับ เป็นน้ำดื่มสมุนไพรที่มีคุณภาพสูงแหละครับ ขับปัสสาวะครับผม สรรพคุณของเขา เราจะใช้ กลีบเลี้ยงและใบประดับอย่างภาพที่เห็นนี้นะครับ นำมาตากแห้ง แล้วก็ชงน้ำดื่มได้ ไปสามารถปรุงรสให้มี รสหวานได้ก็ต้องใส่ น้ำตาลทรายขอแนะนำเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ แต่ถ้า ใครมี หญ้าหวานก็ น่าจะเหมาะสำหรับผู้ที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงดี นะครับ ย้ำนะครับกระเจี๊ยบเนี่ย ปลูกไม่ยากเลยทุกสภาพดิน ผู้ที่มีปัญหาสภาพดิน กระเจี๊ยบได้เลยครับ ที่พูดเช่นนี้เพราะว่า บริเวณที่เราปลูกเนี่ย เป็นสภาพดินเหนียวจัดเลยครับข้างล่างนี่เหนียวแบบ น้ำไม่สามารถ <laughs> ผ่านได้ง่ายๆว่างั้นเลยครับหน้าฝนจะเหนียวมาก แต่หน้าแล้งจะแห้งมากแล้วก็แข็งมาก กระเจี๊ยบนี่ เอามาลงนี่ขึ้นได้เลย เพราะอะไรหรือครับท่านผู้ชม เพราะว่ากระเจี๊ยบเนี่ยเขาจะมีรส เปรี้ยว ดินที่มีสภาพเปรี้ยว ขอแนะนำครับเอากระเจี๊ยบนี่แหละไปลงนะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆถ้าผู้ใด มีความรู้ที่ อยากจะ แนะนำ เพิ่มเติมก็แนะนำ ผมมาด้วยนะครับ จะได้ขอบคุณล่วงหน้าเลย <laughs> เรามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ปีนี้มีขนาดนี้ ปีต่อไปต้องขยายเพิ่มมากขึ้นแล้วล่ะครับ น่าจะเป็น สมุนไพร อีกตัวหนึ่งที่จะ ขึ้นที่เราปลูกนะครับ ถ้าเราเก็บเมล็ดพันธุ์นี้ก็คงจะได้เยอะทีเดียว ก็ อยากจะนำเสนอว่าที่นี่สวยจริงๆครับ ขณะที่กำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยครับ แสงแดดออกมาพอดีครับก็จะได้อีก มุมหนึ่งของ ต้นกระเจี๊ยบที่ จะได้อีกมุมหนึ่งของกระเจี๊ยบที่ถูกแสงนะครับ สีเขาจะสดขึ้นมาเลย นั่นก็แสดงว่ากระเจี๊ยบเนี่ยจะต้องเป็น สมุนไพรหรือว่าเป็นพืชที่ชอบแสงแดดจัดๆเลยนะครับท่านผู้ชม เอาละครับเราก็จะได้เก็บเม็ดเข้าไว้ เพื่อที่จะนำไป เผยแพร่ต่อไปนะครับ คงจะต้องแจ้งให้ พันธมิตรทั้งหลายกัลยาณมิตรทั้งหลายให้ทราบไว้นะครับว่า เรามีพันธุ์กระเจี๊ยบนี้ มีเมล็ดพันธุ์เยอะเลยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ติดตามเรานะครับ ขอจบคลิปด้วยภาพสวยๆ นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ